แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด หกจุดสามจุดหนึ่ง การเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน ข้อหนึ่ง เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีและเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า ข้อหนึ่งนะคะ มีส่วนที่ระบายสีนะคะ หนึ่งส่วนจากทั้งหมดนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดห้าส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษหนึ่งส่วนห้า ต่อไปนะคะ มีส่วนที่ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดเจ็ดส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษหนึ่งส่วนเจ็ด ให้สังเกตตัวเศษนะคะ เป็นหนึ่งกับหนึ่งเหมือนกัน แต่ตัวส่วนนะคะ ไม่เท่ากันก็คือห้ากับเจ็ด ในที่นี้จะให้สังเกตจากรูปภาพก่อนนะคะ ดู เศษหนึ่งส่วนห้านะคะ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนเจ็ด ดูส่วนที่ระบายสีนะคะ ว่ามันมากหรือว่ามันน้อยกว่ากันนะคะ ส่วนที่ระบายสีของหนึ่งส่วนในห้าส่วน มีขนาดใหญ่กว่าหรือว่ามากกว่าหนึ่งส่วนของเจ็ดส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อไปเราก็จะเขียนเศษส่วนตัวแรกก่อนนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนห้า เศษหนึ่งส่วนห้านะคะ ก็คือเป็นยังไงคะ มากกว่านะคะ มากกว่า เศษหนึ่งส่วนเจ็ดค่ะข้อสองนะคะ มีส่วนที่ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมด เจ็ดส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษหนึ่งส่วนเจ็ด ต่อไปนะคะ มีส่วนที่ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมดนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ระบายสีหนึ่งส่วนจากทั้งหมด สิบ ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษหนึ่งส่วนสิบ สังเกตตัวเศษนะคะ เป็นหนึ่งกับหนึ่งเหมือนกัน ตัวส่วนไม่เหมือนกันนะคะ เป็นเจ็ดกับสิบ ให้สังเกตจากส่วนที่ระบายสีเลยค่ะ หนึ่งส่วนในเจ็ดส่วนนะคะ กับหนึ่งส่วนในสิบส่วน หนึ่งส่วนในเจ็ดส่วนมีค่ามากกว่า ดูเฉพาะส่วนที่ระบายสีเปรียบเทียบกันนะคะ ด้านบนมีขนาดใหญ่กว่าด้านล่าง หรือว่ามากกว่าด้านล่างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเศษส่วนจำนวนแรกก่อนค่ะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนเจ็ด เศษหนึ่งส่วนเจ็ดเป็นยังไงคะ มากกว่าค่ะ มากกว่า ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ มากกว่า เศษหนึ่งส่วนสิบ ข้อสองก็จะได้ว่า เศษหนึ่งส่วนเจ็ด มากกว่า เศษหนึ่งส่วนสิบอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด